ปกติแล้วจะไม่มีลูก
พวกที่ไม่ออกลูกเลย
<laughs> ไม่ออกลูก
<laughs> ไม่ใช่ทุเรียนเป็นหมันนะ
<laughs>
<laughs> มันไม่มีลูก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะ
ใช่ค่ะใช่
สวัสดีครับผมโหน่งเกลือจืดนะครับ วันนี้ได้เข้ามาสวนทุเรียนของน้องแอน ซึ่งอยู่ตำบลจปร อำเภอกะบุรีจังหวัดระนองนะครับ ซึ่งน้องแอนได้นำเกลือจืดมาใช้ในสวนทุเรียนของแอนเอง ซึ่งปลูกไว้ประมาณเกือบร้อยต้นได้นะครับ อยากถามน้องแอนนิดนึงทุเรียนต้นนี้ก่อนใช้เกลือจืดมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็เอ่อต้น มีแผลเป็นโรคประจำของทุเรียนนะคะ แล้วก็ใบใบไม่ค่อยมี
ใบเหลือง
ใบใบเหลืองใบ
แล้วก็จะร่วงปะ
ร่วงค่ะ
อ๋อใบจะร่วงอ่าเป็นแผลตรงนี้เขาเรียกว่าโรคไอ้รากเน่าโคนเน่าเนาะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ทุเรียนก็จะเป็นลักลักษณะนี้แหละ แล้วก็ หลังจากใช้เกลือจืดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แผลที่เป็นก็แห้งหาย แล้วก็มีใบเพิ่มขึ้นค่ะ
อันนี้หมายความว่าอันนี้ใช้เกลือจืดทาแล้วแผลมันแห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าหลังจาก เอ่อใช้เกลือจืดไปแล้วเนี่ยประมาณสักกี่วันมันแตกยอดใหม่ออกยอดใหม่
อืมประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ
อ่าประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ แล้วเรื่องผลผลิตเป็นยังไงเรื่องลูก
ก็ ปีที่แล้วปีปีเนี้ยค่ะ มีลูกประมาณสามสิบลูก ปกติแล้วจะไม่มีลูก
พวกที่ไม่ออกลูกเลย
<laughs> ไม่ออกลูก
<laughs> ไม่ใช่ทุเรียนเป็นหมันนะ
<laughs>
<laughs> มันไม่มีลูก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะ
ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ปัญหารากเน่าโคนเน่ามันเลยทำให้ออกลูกไม่ได้พอใช้เกลือจืดมันไปรักษารากเน่าโคนเน่ามันถึงออกลูกได้
ค่ะ
ได้สามสิบลูกแล้วก็ ผลผลิตเป็นยังไงพวกเนื้อพวกเปลือกพวกอะไรเป็นยังไง
ก็ เปลือกบาง
เปลือกบาง
เปลือกบางลูกสวย
เนื้อ
ลูกสวย
เนื้อ เนื้อเป็นไง
เนื้อข้างในก็สีสีเหลืองดีค่ะ
อ๋อมีมีหนอนมารบกวนเหมือนเมื่อก่อนไหม
ไม่ไม่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
เหรอ คนมาเก็บทุเรียนตกใจไหม
ก็ ตกใจค่ะ ตกใจตรงที่ว่าแบบมันมีลูก มันมีลูกปกติแล้วมันไม่มี มันไม่ติดลูกไง แล้ว
อ๋อปกติไอ้คนเก็บจะรู้เลยว่าต้นเนี้ยคือไม่มีลูก
ใช่
พอใช้เกลือจืดแล้วมันมีลูก
ใช่ค่ะ
มันเป็นเพราะอะไรแปลกใจไหมเนี่ย
ก็แปลกใจเหมือนกันค่ะ ก็เห็นผลดีค่ะ ก็เลยสั่งมาซื้อสั่งมาอีก
ครับ อ่าครับสั่งนี้รอบนี้รู้สึกรอบที่สามรอบที่สี่จำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเกลือจืดเนี่ย มันเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มประกอบด้วยกลุ่มธาตุอาหารทั้งหมดนะครับกลุ่มธาตุอาหารเป็นธาตุรองกับธาตุเสริมทั้งหมดแปดชนิดด้วยกันอาการที่ทุเรียนที่จะเป็นคือเกิดจากการอาหารมากเกินก็คือทุเรียนเป็นเบาหวานรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักคนเป็นเบาหวานรู้จักไหม
<laughs> รู้จักค่ะ
อ่ารู้จัก ทุเรียนเป็นเบาหวานก็เหมือนคนตรงที่ว่าอาหารมากเกิน
อืม
กินอาหารมากเกินฉีดฮอร์โมนมากเกิน การฉีดฮอร์โมนมากเกินเนี่ยมันเป็นมันทำให้พืชเนี่ยนิสัยเสียไม่อยากสังเคราะห์แสงไม่อยากหาอาหารนะครับเอามาดูแผลมาแพนดูใกล้ชิดหน่อยอ่ะแผลตรงนี้นะครับ อันนี้แผลนี่แห้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่าน้องแอนได้ใช้เกลือจืดผสมน้ำและมาทาแผลที่เป็นเมื่อก่อนนะน้ำออกหมดนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยรอย
ตอนที่ผมมาครั้งแรกนี่เอาเกลือจืดมาส่งนี่น้ำออกตลอดเนี่ยนะครับ น้ำเกิดจากเชื้อรากเน่าโคนเน่านี่นะครับ ตอนนี้แห้งหมดละ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ใส่ทางดินเพื่อให้รากนั้น ดูดซึมขึ้นไป ทางดินนะครับน้องแพนดูตลอดทางต้นเลยจากต้นนี้ซึ่งไม่เคยมีลูกเลยนะครับ ใช้เกลือจืดไปแล้วมีลูกออกมาสามสิบลูกก็ ขายได้เงินหลายตังค์อยู่ น้องแอนคิดว่าคุ้มไหม
ก็คุ้มค่ะ
ที่ผ่านมามีใช้
คุ้ม
สารตัวอื่นหรือว่า
คือปกติก็ใส่ปุ๋ยเคมีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอมาใส่ตัวเนี้ยค่ะ ก็ดีขึ้น
อ่ามันเป็นการเติมเต็มให้กับปุ๋ยเคมีแล้วอย่างมันกระตุ้นให้ปุ๋ยเคมีเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ
ดี
เพราะว่าถ้าดินไม่ดีนะใส่ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่พืชก็ไม่กิน พืชกินไม่ได้ นะครับ พอใจเกลือจืดไหม
พอใจค่ะ
จะใช้ต่อไหม
ก็ใช้ต่อค่ะ สั่งมาแล้ว <laughs> สั่งมาเยอะ
<laughs> สั่ง สั่งมาเยอะเลยงวดนี้กะใช้ยกสวนเลย
ค่ะ ก็ใส่ทุกอย่างอะค่ะ
เรียนมันเป็นพืชที่อ่อนแอดังนั้นการจะให้ปุ๋ยให้ยาเนี่ยต้องระวัง เรื่องโรค โรครากเน่าโคนเน่าไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอร่าหรือราสีชมพูเนี่ยทุกอย่างเกิดจากปุ๋ยและฮอร์โมนการควบคุมปัจจัยเรื่องการให้อาหารให้พืชนะครับ แล้วเราก็ต้องรู้อีกว่า พืชต้องการธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับพอจะเข้าใจแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าเข้าแค่นี้ เอ่อน้องแอนปีที่แล้วเก็บทุเรียนขายได้ไปกี่แสนนะ
เอ่อถ้าถ้า ถ้าไม่ไม่รวมที่นี่ ถ้าเฉพาะที่นู่นก็ สิบ กว่าตัน
สิบกว่าตันก็ล้านกว่าดิ
<laughs> สิบกว่าร้านสวนที่นู่นนะคะ
ล้านกว่า
ที่จปร
อ่า เอาสนจปร
ก็เอาไปใช้เหมือนกัน
แสดงว่าปีนี้ใส่เต็มที่เลย
<laughs> ใส่สั่งมาใส่
สักสามเดือนสี่เดือนครั้งใส่ครั้งก็พอนะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ต้องใส่บ่อยเพราะมันเปลือง
<laughs>
แต่ใส่บ่อยได้มันก็ดีมันไม่เป็นไรแล้วแต่มันเปลือง แล้วก็ฤทธิ์ป้องกันแมลงเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสักสามเดือน ถ้าใส่ทุกสามเดือนได้โอเคแล้วพอแล้ว
ก็ปกติเมื่อก่อนอะฉีดฉีดแมลงบ่อย
ครับ
พอใส่ใส่ตัวนี้ไปก็คือ
เว้นห่าง
เว้นห่าง
เว้นห่างได้
ก็มีบ้างใส่ใส่แต่เกลือ
คือ ครับ
แล้วก็ปุ๋ยเหมือนที่พี่แนะนำอะค่ะ
อ๋อครับ เอ่อการทำเกษตรที่ดีต้องใช้ผสมผสานกันไป
ค่ะ
เราจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งแบบสุดโต่งเลยไม่ได้เคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้
ใช่
ชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้กินนะครับเราต้องรู้จักการใช้ผสมผสานแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เป็นแล้วจะเกิดผลลัพธ์ที่ดี
ค่ะ
โอเคในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณน้องแอนมากนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
สนใจเกลือจืดโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก หก สาม ห้า เก้า เก้า หก หก นะครับ